ชน์เป็นชื่อที่ชมพู่อารยาตั้งให้ลูกชายเขา
เออณเดชน์กับบอยปกรณ์ผสมกันใช่ไหมคะ
บวกกัน
แล้วไม่เติมณัฐวุฒิอะไรด้วยเหรอคะ
อ่า
แล้วเขาเอาไหมอ่ะ
ไม่เขามีชื่อในใจของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าแบบแค่ขำๆกันอะไร
มาตั้งกันเล่นๆอะไร
อ๋
อย่างเงี้ยก็คือแบบว่า
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ
จะได้แบบว่าหล่อเหมือนพี่ณเดชน์หล่อเหมือนพี่มาไอพี่บอยอะไรประมาณนี้
บอยปกรณ์
เขาคงบอกว่าโอ๊ยหล่อเหมือนพ่อก็พอแล้วเปล่า
เออ
หล่อเหมือนพ่อขาวเหมือนแม่นะโหใช่เลยอะ
เออนะ
ทำไมทำไมสีผิวเหมือนพ่อไม่ได้เหรอคะอ๋อจะไฟย่างใช่ไหม
แล้วแต่แต่ว่าเราเริ่มเห็นลูกเขาแล้วนะเพราะว่าเมื่อวันนั้นที่เขาเอาภาพในอัลตราซาวด์นะคะมาโชว์เห็นหน้าชัดและคือเห็นแบบจมูกพุ่งมาเลย
เออ ค่ะ อื ม
ใช่
อะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็มีอยู่
ใช
อืมนะคะก็อีกเร็วๆนี้นะคะจะอุแวะอุแวะแล้ว
่ ค่ะ
นะคะเตรียมตัวเป็นยังไงนะคะต้อนรับลูกนะคะอย่างที่บอกไปว่าจะจุดพลุเลยหรือเปล่าที่โรงพยาบาลให้จุดเหรอคะ
ค่ะ
ฝึก
ข้างนอกข้างนอก
เด็กตื่นกันทั้งหมดเลยนะคะ
เอ อนะคะอ่ะรวมทั้งนี้เลยค่ะเขาเพิ่งถ่ายแฟชั่นคู่ไปนะคะเป็นของคุณเอกเนี่ยโชว์เซ็กซี่เต็ม steam เลย
ค่ะ
ใช
นะคะคุณป๋อนี่ก็หล่อมากอ่ะ
่ ค่ะกระทรงกระแสเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะเก็บไว้คุณลูกดูด้วยหรือเปล่า
นะ ค่ะอุ้ย
ครับผม
ใกล้ได้หลานแล้วอ่ะ
ไม่อยากจะบอกว่า
คิดถึงจุงเมยทั้งคู่เลย
พร้อมแล้วที่จะมีทายาทเป็นของตัวเอง
จุดพลุไหมคะเลี้ยงโตจีนไหมคะ
จุดพลุแน่นอนครับจุดพลุแน่นอน
ดีใจอ่ะ
ได้ชื่อแล้วนะ
ชื่ออะไรเอ่ยคะ
ภูดิต
หล่อมากเลยอ่ะ
ชื่อเล่นชื่อภู พระเอกอะคุณภู
โอ้
พี่ภูคะ เออเออจะได้ไหมได้ไหม
คิดถึงจอดลูกเลย
ใช่อ่ะลองพูดดิลองพูดพี่ภูคะ
พี่ภูคะน้องทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้
ลูกผมพระเอกแน่นอนครับครับผม
ตื่นเต้นไหมตอนนี้เหลืออีกกี่
อ่าประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งประมาณสามสิบมีนาเนี้ยครับผ่านแล้ว
แต่เห็นถ่ายแฟชั่นกันนี่คะ
ใช่เอกเขาก็เหมือนกับเขาอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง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 ตอบสนองนิดนึง
เซ็กซี่เบาๆใช่ไหม
เซ็กซี่เบาๆเดมี่มัวเลย
เดมี่มัวไหมคะ
ปั๊บ โอ้โหต้องไปดูครับต้องไปดู
พี่ป๋อวันนี้มาลุ้นรางวัลอะไรเอ่ยคะ
วันนี้รับประกาศสิทธิ์ครับเข้าชิงนำชายครับก็ต้องบอกว่าก็มีลุ้นครับแต่ว่าไม่ว่าใครได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะฮะเพราะว่าคือแค่มีชื่อเข้าชิงก็ดีใจแล้วครับ
แต่ทรายสีเพลิงนิดนึงเลยค่ะฝากแฟนคลับพี่ป๋อ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับชายสีเพลิงนะครับเล่นกับชมพู่อารยากับชาคิดนะครับก็เดี๋ยวต้องได้ชมประมาณปลายปีแต่ที่ก่อนจะได้ชมนั้นก็คือทองเนื้อเก้าครับลำยองกับนุ่นวรนุชครับกลางปีนี้เจอกันแน่
วันคลอดเดี๋ยวหนูไป
ยินดีครับยินดีเลยได้เลยขอบคุณครับ
คิดถึงนะ